มื้อนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2560 เนาะครับ ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเป็นปลา ปลาตายครับพี่น้อง โอ้ ผมเห็นปลาตายมานี่ 2-3 มื้อแล้ว นั่น พุ้นน่ะ มันเจอยาฆ่าหญ้าเขาหื้อใดบุนี่ คนเกาหลีเขาปล่อยน้ำลงมาเนาะ หลายครับ เลี้ยวไปพุ้นน่ะ ขาวๆ เหมือนปลาตายเด้นั่นน่ะ อยู่ข้างท่ออีกก็บ่น้อย โอ้ย เว้ามาก็ขนคิงลุก ขนคิง stand up มีแต่บักใหญ่ๆ เลยพุ้น โอ้ ตาย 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 ว่าสิมาหดผักกันแม่นบ่ เป็นแต่เอาน้ำมาหดอยู่บ่ มันสกปรกคักปานนี้ ฝนตกไป 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ฝนตกนะครับ ฝนตก มันเจอยาของเขาหื้อใดบุนี่ โอ้ย เบิ่งดูปลาแหม ว่ามันตัวน้อยๆ เด้นะ มีแต่บักใหญ่ๆ เลย เห็น 2-3 มื้อแล้วว่ามันปลาเป็นจั่งหยัง มันคือตายจั่งซี้วะ มันสิมาตักน้ำหดผักมันแม่นบ่นี่ เป็นตากินบ่ล่ะ ผักก็แฮ่งกำลังงาม ถืกฝน พริกก็กำลังดก หน่วยบักพริก โอ้ หน่วยบักพริกกำลังดกนะ หนอนก็มาลง หนอนก็มากินนำ พริกเกาหลี เผ็ดดีอยู่ สลัดก็เป็นดอกมาแล้ว พริกได้ฝน 2-3 มื้อว่าหั่นก็ไคอยู่ งามอยู่ สิได้เป็น ก็สิเป็นหน่วยละ บักเขือนี่ก็งามอยู่นี่ ผักกาดนี่ก็ตัดไปกินเรื่อยๆ โอ้ย น้ำสกปรกปานนี้มันแม่นบ่ มีแต่ตักมาหดผักบ่ นี่บักถั่วกำลังงามนี่ ถั่วฝักยาวนั่นก็ดี นี่กำลังขึ้นข้างนี่ กำลังหาข้างเท้าเครือเท้าหยัง แตงโมนี่ก็หน่วยใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้ บักโมก็หน่วยใหญ่แล้ว มะม่วงหน่วยแรก อันนี้บักแตง แตงอิหยังบุ ปลูกสมเสกัน โอ้ สลัดนี่มันกลายพันธุ์ติวะ เป็นจั่งซี้ บ่คือหมู่ ถั่วดินก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ ปลูกเบิ่งปีนี้ เป็นหัวเป็นนั่นเห็นบ่ เคี้ยๆ นี่ก็ โอ้ย ดกคักดกแน่ เอ้ย เอานี่จ่องขึ้นยังลงอยู่พุ้นน่ะ เอาเชือกจ่องขึ้นมันยังนั่นลง มันหนักหมากมัน เบิ่งดู พุ้นน่ะ มันหนักหมากมัน จ่องลง โอ้ บักแตงก็สิหาเครือแล้วบาดนี้ เท้าเครือแล้ว สิได้ย้ายไปหาเครือตัวนี้ สลัดก็ได้ ขึ้นยอดเบิดแล้ว ขึ้นเจดีย์เบิดแล้ว บักถั่วนี่ก็ต้องการค้างโดยด่วนเลยตัวนี้ โอ้ย สิได้หาค้างให้เพิ่นตัวนี้ ดกขนาดเลยนี่ บักถั่วเกาหลีครับพี่น้อง เบิ่งดู เป็นตาเอาแนวอยู่เด้ หน่วยน้อยๆ แต่ว่ามันได้กินไวไหม นั่น นั่น นี่พ่อตำต้น เห็นบ่ล่ะ แต่ว่าอันนี้ โอ้ย แมงอันนี้แม่งหลายคักแน่ เบิ่งแมงอันนี้ดูพี่น้อง คือหลายคักหลายแน่แท้ เบิ่งนะ บ่ล่ะ เอ้ย มันมาขึ้น โอ้ ตาย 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 บ่ล่ะ บักถั่ว ถั่ว ดกขนาดเลยนี่ บักถั่วเกาหลีหน่วยสั้นๆ ปลอดสารพิษ กินได้เลย หากินเลย ผักกาดกับแตงปลูกซ้ำกัน นี่เลยพอกินก็กินเลย บ่เป็นหยัง บ่มีสาร โอ้ โอ้ แตงก็ได้ หน่วยใหญ่แล้ว เก็บออกก่อน ไปตำ เก็บแตงมาตำก่อน มาตำก็สิกินเลยแหละ บ่มีสารพิษหยัง กินเลยเลย โอ้ย ปลาตาย น้ำเสียแล้วบ่ มาเบิ่งผักฝั่งนี้บัดนี้ ผักหอมป้อม เอิ้นผักชีเนาะบ้านเฮา โอ้ย บ้านคนไทยก็เอิ้นผักชี บ้านเอิ้นหอมป้อม สูงท่วมหัวผมพอดีละ เพียงหัวผมพอดีเลย สูงคักสูงแน่ เป็นหมากเรียบร้อย ก็เลยว่าสรุปว่าเอาไว้ถ้าเอาแนว ถ้าปลูกปีหน้า ปลูกปีหน้า ข้าวโพดนี่บัดเบิ่งฝักข้าวโพดเกาหลีดู ฝักใหญ่ครับบ่ ข้าวโพดน่ะ อันนี้เป็นกอเลย กอนี่หกต้น แตกออกมาได้จั่งใดนี่ ในเม็ดเดียวนี่ หกต้นนี่ เอา อันนี้เม็ดเดียวสองต้น สองต้น เอา เป็นจั่งใด เอา ก็บ่เคยปลูกคือกันเลย บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแต่นี่ ข้าวโพดก็ได้ เดี๋ยวเรียนกำลังขึ้นข้าง ถ้าดินแถวนี้ ช่วงเดือน 3 ผมมาขุดเอาหญ้า เฮ็ดปุ๋ย 0 บาทเนาะ ขุดหญ้า ผมขุดหลุมฝังหญ้าไว้แถวนี้ บัดนี้มันเริ่มเป็นปุ๋ยแล้ว มันเริ่มงามแล้วบัดนี้ เริ่มให้ผลละ ปุ๋ยเริ่มเป็นละ ผักก็เลยงาม เห็นบ่ ข้าวโพดผม มีแต่ฝักใหญ่ๆ เลย ปลูกพอได้กิน ตาย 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 น้ำเน่า น้ำเน่าพี่น้อง น้ำเน่า ปลาตาย แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ